สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารของ โรงแรมบางกอก ทรีเฮ้าส์นะครับผมสั่งอาหารกลางวันครับ เป็นข้าวปลาสลิด นะครับผมก็นี่ครับอาหารเสิร์ฟมาเป็นอย่างนี้ครับ มาเป็นปิ่นโตแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นยังไง เราลองดูกันครับ นี่ ข้าวปลาสลิดกับน้ำพริกครับ ชั้นแรกนะครับ เด็กๆใครเคยทานไหมครับแบบนี้ แล้วก็ เอาออกยากนิดนึงเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะหก เป็นปลาสลิดนะครับ กับน้ำพริกครับ นี่ครับ แล้วก็ แกะยากนิดนึงครับ ชั้นที่สองเป็นนี่ครับ เป็นผักนะครับ แล้วก็ชั้นสุดท้ายเป็นข้าวกล้องครับ นี่ครับ ข้าวน้ำพริกปลาสลิดนะครับ กับข้าวกล้องครับ น่าทานมาก ขออนุญาตครับแป๊บนึงนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับเป็นข้าวปลาสลิดนะครับข้าวกล้องนะครับปลาสลิดกับน้ำพริกครับ น้ำพริกนี่ก็เป็นน้ำพริก กะปินะครับผมกับข้าวกล้อง น้ำพริกปูนะครับผม นี่เป็นน้ำพริกปู ผมขอชิมน้ำพริกก่อนเลยนะครับ น้ำพริกกะปินะครับน่าจะใส่ปูเข้าไปด้วย รสชาติ ใช้ได้ครับ ข้าวกล้องอร่อยมากครับ นี่ครับเป็น เมนูมื้อกลางวันนะครับ ข้าวน้ำพริกปลาสลิดครับ ที่ โรงแรมบางกอกกรีนเฮาส์ครับ บางกอกทรีเฮ้าส์ครับ ที่ท่าเรือบางนาวัดบางน้ำผึ้งครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของ ร้านอาหารครับ มื้อกลางวันทานที่นี่ครับ ถ้าเรามองออกไปด้านหน้านี่ก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นท่าเรือบางนานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนั้น เลยจาก บ้านหลังนี้ไปนะครับ เดินไปประมาณ300 เมตร ก็จะเป็นวัดบางน้ำผึ้งครับ ค่าเรือข้ามฟาก4 บาทครับ มาไม่ยากครับ จะมาพักหรือจะมาทานอาหารอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของล็อบบี้นี้ครับ เป็นการตกแต่ง เพดานด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ด้านในกระบอกไม้ไผ่ก็ บางอันก็จะใส่โคมไฟเอาไว้ครับ นะครับ เป็นล็อบบี้แล้วก็เป็นร้านอาหารของโรงแรมบางกอกทรีเฮ้าส์ครับ ก็ผมสั่ง2อย่างนะครับ อีกเมนูหนึ่ง ที่ผมสั่งมาเป็นสปา